ผักกำละ 8 บาทแม่ เอาของเพิ่นมากินครับ เพิ่นสิเอาไปขาย ก็เลยดึงออกครับ <laughs> แคบหมูบักมี่นะครับผม แซ่บของน้องเพิ่นอยู่นะครับผม โอ้ คักคัก ใผอยากกินอยากชิมก็ทักไปเพจน้องเพิ่นได้นะครับผม เพจบักมี่ หรือว่าเพจน้องสองนะครับผม มา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งนะครับผม ตำแบบบ้านๆ นะครับพี่น้อง พี่น้อง ว่ามันสิกรอบบ่ เอา ปลาโถ <laughs> ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าน้องเฮ็ดแบบถุงมางามๆ นะครับ แบบนี้เลยแพ็กเกจของน้อง มา เดี๋ยวลองมึงดู สิกรอบอยู่ครับ กรอบ ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น มักแท้ได้ผงวินตำครับ ผักกำละ 8 บาทแม่ เอาของเพิ่นมากินครับ เพิ่นสิเอาไปขาย ก็เลยดึงออกครับ <laughs> กรอบ มันเหม็นหืนครับ <laughs> แซ่บ กินในตอนสายๆ ครับ สุดยอดเลยครับ นัว แซ่บ จุ่มครับ นี่ ป๊าด สุดยอด สายๆ กินตำบักหุ่ง จวดจ้าดคักครับ ผมบอกเลย สุดยอดพี่น้องเอ้ย หลายครับ ฝูงมีตับนะครับ ต้องค่อยแซ่บครับ ยอดมีแต่ยอดอวบๆ เป็นผักแม่ปลูกเองครับ สุดยอด งามครับ นั่น ลืมเอากระดาษมาแล้ว ลืมเอากระดาษมา มา ลุย นัวครับ สุดยอด ตำแบบลาวๆ เลยครับ <laughs> ตำกินแบบบ้านๆ ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นกับแคบหมูครับ จวดจาด ลืมกระดาษ เอา แคบหมูบักมี่นะครับผม แซ่บของน้องเพิ่นอยู่นะครับผม โอ้ คักๆ ไผอยากกินอยากชิมก็ทักไปเพจน้องเพิ่นได้นะครับผม เพจบักมี่ หรือว่าเพจน้องสองนะครับผมนะ โอ้ จวดจ้าด กินยามใหม่สายๆ นะครับผม กินตำแบบลาวๆ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุผู้สุคน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือก็ได้แก้วมณีโชติ โทษให้ก็อย่าได้มาพานนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ